มาถึงวันนี้ที่เมียนมายังคงมี after shock เกิดขึ้นต่อเนื่องครับ นับตั้งแต่ที่มีแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงขนาด แปดจุดสอง ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานข้อมูลว่าที่เมียนมายังมีแผ่นดินไหวต่อเนื่องอย่างน้อยๆ สิบ ครั้ง โดยขนาดที่แรงที่สุดวัดได้ก็คือช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้ที่มีขนาด ห้าจุดหนึ่ง อยู่แถวๆทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือจากอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปประมาณ สามร้อยสิบหก กิโลเมตร เบื้องต้นไม่มีรายงานความเสียหาย ซึ่งแผ่นดินไหวในเมียนมาวันนี้เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อช่วงเช้าในเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบเก้านาที เป็นแผ่นดินไหวขนาด สามจุดสี่ และหลังจากนั้นก็เกิดขึ้นแบบต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็มีแผ่นดินไหวขนาด สาม ซึ่งมีขนาดตื้นที่สุดลึกลงไปใต้ดินเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตร ขณะที่ถ้าหากว่าไปดูภาพรวมนับตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหวจนถึงวันนี้เมียนมามี after shock ตามมาอีกหลายครั้ง รวมทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็ก ซึ่งวัดขนาดได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สองจุดเก้า เกิดรวม สองร้อยสี่สิบแปด ครั้ง ขนาด สาม ถึง สามจุดเก้า สองร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง ส่วนขนาด สี่ ถึง สี่จุดเก้า มีอยู่ แปดสิบ ครั้ง และขนาด เจ็ด เกิดขึ้น หนึ่ง ครั้งครับ